จีมีอยู่ไหนจีมีอยู่ไหน ใครตบมืออ่ะ เสียงใครตบมืออ่ะ หมุนไปหมุนไป หมุนไป กระดาษาเสื้อเซ็กซี่นะเนี่ย เวียนหัวปะ ผมไม่เวียนเลยเหรอ ดื้อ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 เฮ้ยจิมมี่มันนี่มันมีกังหันด้วยเหรออันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย
อันไหน
หมุนได้ปะ
ไม่หมุนไม่ได้
เอาอันนี้หมุนได้ลองหมุนดิ เออหมุนได้จิมมี่หมุนเออโชว์ใช่นี่มันมีไฟ เอาไว้หมุน Happy birthday to เอาเพลงก่อนโอเคหมุนนี่แหละ นี่เห็นไหมมันหมุนได้ ไปเลย เฮเด จบแล้วเหรอ ยังไม่จบเลย ให้มันหมุนไปก่อนหมดแล้วไหนถอดเข็มขัดยังไงสอนหน่อย กดยังไงที่หมามาสอน ดึงแรงๆ ดึง เออโอเคไล่ๆต่อไล่ๆต่อสไปเดอร์แมนครับผม มัน ยิงให้โดนนะ เออเอาให้โดนนั่นแหละ เออ โอเคงั้นแหละ เอ้ยนั่นแหละอยู่นั่นจะมี ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน ยิงมันมองมันดิ มันตายไหมน่ะ ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน นั่นแหละเอ้ย เก็บปืนหรือเปล่าเก็บปืน ไหนตัวมันน่ะตัวมันอยู่นู้นโดนยังเออตายแล้ว ตายแล้ว หมดแล้ว เสร็จแล้ว มาแล้วครับปาเลยจะไม่อยากปาโดนใครเอาให้โดนเป็ดไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาให้โดนเป็ด ไม่ยังไม่โดน ไป ไป ไปเลย ปาให้โดน ให้โดนตัวที่ขึ้นมาเออ รอมันขึ้นมาให้โดน อย่างนั้นแหละ แจมแจม ไปเลย เอองั้นแหละ ใช่ ใช่ไม่โดน ไม่โดนโดนโดน เออ เออโดน เอ้ย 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 ใช่ห้ามโดนหัวกะโหลกให้โดนทุกตัวเลยห้ามโดนหัวกะโหลกไป เออเอามาใหม่ เอ้ยไม่โดน เอออย่างนั้นแหละ เออ ห้ามโดนระเบิดด้วย ไป เออ หมดเวลา ยิงหมูดิยิงเลยจิมมี่ เออมาแล้ว ยิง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  ไหนดูดิตายป่ะ เออตายตายหมดเลยครับผม ดีมากครับผม ยิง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  ยิงยิงยิง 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 ยิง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  ตาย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  ตาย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  ให้โดนหมูให้โดนหมู เออจะหมดเวลาแล้ว ให้โดนหมูให้โดนหมูอีก 20 วินาที ยิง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  ยิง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 10 วินาทีสุดท้ายจะหมดเวลาแล้ว ให้มันตายให้หมด ยิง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  ยิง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  หมดเวลาได้กี่คะแนนครับผม ไม่คือ131โอเค บาย